เฮ้ย เป็นไรเนี่ย เออ เอาไงดี เอ๊ะ พี่สมชาย
ครับผม
พี่สมชายมาพอดีเลย
มีอะไรเหรอ มีอะไรครับ
พอดีเนี่ยมินนั่งทำงานอยู่อะค่ะแล้วคอมมันก็ดับไป
อ่าว มาเหรอ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
มันพี่ขอ
รบกวนพี่สมชายดูให้ได้ไหมคะ
เดี๋ยวขอดูน่าจะจอหรือเปล่าหรือเคสเดี๋ยวดูก่อนนะ
ค่ะ
อืมเดี๋ยว ก็ไม่ติดเลยเนี่ย แล้วทำอะไรอยู่อ่ะเป็นงานอะไรด่วนเปล่า
โอ้ยงานด่วนเลยพี่เนี่ยหนูต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้
โอ้เหรอครับอืม มันก็ดับอีกแล้ว สงสัยอาการมันไม่ใช่ทำวันนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องเอาไปดูก่อนแล้วก็
อ้าว
เดี๋ยวพี่ต้องดูของสต็อกก่อนนะ มันจะมาแทนได้ไหม
อืม ถ้าภายในวันนี้ได้ไหมอะคะเพราะว่าหนูต้องใช้งานด่วนเลย
อืมมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า ต้องดูเช็คก่อนแต่ถ้าถ้าไม่ได้
อ๋องั้นพี่พี่พอมี
ก็จะมาบอกให้จริงๆเหมือนน่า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 จะมีต้องไปสต็อกของไอทีก่อนว่ามีสต็อกให้ไหมครับแต่ถ้าวันนี้อันเนี้ยใช้ไม่ได้แน่นอนนะ
งั้นพี่พอมีเครื่องสำรองให้หนูใช้ไหมอะ
มันอาการมันน่าจะเสียเลย
อ๋อ
หรือว่าซ่อมก็ไม่ได้แล้ว
อ๋อ
พี่ว่าดูให้ถ้ามีให้อย่ามาให้ใช้เลยนะเอาจออย่างเดียวมันอาจจะได้ไวขึ้น
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ครับครับเออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาขนไปเองนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมพอดีครับ
รบกวนด้วยนะคะ
ครับผม ไปดูว่า โทรศัพท์อืมหาของไม่ได้ โทรหาเพื่อนดีกว่า อืม ใครช่วยได้วะ เอาของเราใช้ซะเลยเนี่ยเสนอราคาเอง อืมโทรหาเพื่อนก่อน โอ้เฮ้ยช่วยหน่อยดูวะ มีเรื่องด่วน โอ้ยจอที่ทำงานเสียด้วยว่าหาสต็อกไม่ได้ มีเหรอ อ๋อมันมีขนาดเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่ กี่นิ้วอ่ะ อ๋อ ยี่สิบเอ็ดนิ้ว เดี๋ยวสงสัยแทนกันได้อยู่ เอาแค่จอเดียวทดทดสอบก่อนใจเย็นเดี๋ยวถูเรื่องแค่นี้ เดี๋ยวผมเสนอราคาให้น่ะเอามาตัวเดียวก่อนเอาตัวเดียวก่อนทดสอบเออ ใช่ใช่ เดี๋ยวผมจะทำให้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยทำเสร็จแล้วเดี๋ยวว่าเอาของเราเองนี่แหละไม่เอาที่อื่นง่ายๆโอเคเดี๋ยว เอาวันวันนี้เหรอโอเคครับครับครับโอเคขอบคุณมากนะที่ช่วยอืมครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ มิ้นจอมาแล้วครับผมโอ้โหตัวใหม่เลยอ่ะ
โห ของใหม่เลยเหรอพี
ครับพี่เอามาให้ใหม่เลยอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่าสต็อกไม่มีเอาเอาเอาจากร้านมาก่อนได้ไหม
่ อุ้ยแล้วงี้มันจะไม่มีปัญหาอะไรกับมินใช่ปะ
ไม่มีหรอกไม่เป็นไรเราพี่จัดการให้ถูกใจเย็น
โอเคถ้างั้นก็ได้เลย
นะจะ โอเคเดี๋ยวนะได้ทำเร็วขึ้นนะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เสร็จ อ้าวเรียบร้อยมิ้นน่าจะติดแล้วนะ เดี๋ยวมิ้นลอง test ดูครับ อืมติดแล้วใช้ได้แล้วตัวใหม่ <laughs> เดี๋ยวพี่จัดการอันนี้ให้นะไม่ต้องเป็นไรนะครับผม
ได้ค่ะอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะพี่ตั้มถ้าไม่ได้พี่ตั้มเนี่ยมินแบบวันนี้คงไม่เสร็จแน่เลย
ครับ โอ้อืม ครับครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรียกเรียกบอกได้นะถ้าเสียครับไปแล้วครับขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ได้ได้ใบผมได้ใบเสนอราคาแล้วนะ เดี๋ยวเพราะราคาตามนี้ใช่ไหม โอเคผมลง โอเคไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมจัดการให้เพราะว่าคิดว่าน่าจะผ่านนะ จะเสนอหัวหน้าสำนักงานไป ได้ได้ครับ ขอบคุณมากครับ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  เยี่ยม ผ่านแน่นอน ไม่อยู่ด้วย ขอให้ผ่านเถอะ
อืม อะไรของสมชายเขาเนี่ย จออะไรเอาไปใช้ที่ไหน อะไรเอกสาร อืมงงง มันดูไม่โอเคเท่าไหร่นะ เดี๋ยวต้องเรียกมาคุยซะหน่อยละฮัลโหล สมชายเหรอจ๊ะ จ้ะเออพี่อยากจะเชิญมาพบที่ห้องหน่อยจ้ะ อ๋อเรื่องเอกสารนะจ๊ะพี่สงสัยมันดูไม่โอเคไงเอกสารเนี่ยแล้วพี่อยากจะคุยเรื่องเนื้อหาหน่อยว่ามันยังไงกัน เนาะเชิญเดี๋ยวนี้เลยนะพี่พี่รีบเนาะ โอเคจ้ะพี่จะรอ อืม อะไรของเขาทำงานอะไรเนี่ย เชิญจ้ะ
สวัสดีครับ มีให้
อืม เชิญนั่งสมชาย
ปัญหาอะไร
มีสิพี่นี่งงกับเธอมากนะ จอนี่ จอคืออะไรไปใช้ที่ไหนพี่งง
โอ้น้องมิ้นเขาเรียกผมไปช่วย คอมพิวเตอร์มันเสียจอมันเสียนั่นแหละ ผมก็เช็คดูแล้วเสียจริงๆ
อ่า
เออก็เอ๊ะทำไงเอาเอาที่สต็อกให้ เออว่าสต็อกไม่มีก็เลยเอ้ยจะให้น้องเขารีบใช้น้องรับปากเขาไว้แล้ว ผมก็เลยต้องโทรไปที่ร้านเพื่อนนั่นแหละ
ฮะ
ขอยืมจอมาก่อนใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวเสนอราคาทีหลังได้ไหมอ่ะ
สมชายโตกันแล้วแล้วนะเราอะโตกันแล้วรู้เรื่องระเบียบอยู่ใน
เดี๋ยวก่อนที่ฟังหน้าสำนักงานฟังผมก่อนไม่ได้เหรอว่าปัญหาของผมไม่ใช่ปัญหาของผมนะปัญหาของน้องเขา ให้ผมช่วยเหลือผมก็เลยอยากให้น้องเขาได้ทำงานเร็วขึ้นไม่ใช่เหรอ
ปัญหาเนี่ยนะงานทำงานเร็วอะพี่ไม่ว่าแต่มันทำงานอะไรมันก็ต้องถูกต้องมะเร็วและถูกต้องเป็นไปตามระเบียบ
อ่าแล้วลองอธิบายให้ผมฟังแล้วกันว่าเป็นยังไง
อ้าวระเบียบการซื้อของเธอก็รู้อยู่แล้วอ่ะทำงานมาจนเนี่ยหัวงอกหัวดำกันแล้วนะ
อ้าวผมเสนอตาม
จะเกษียณแล้ว
ผมเสนอตามระเบียบไม่ใช่เหรอ
นี่มันเอาของมาก่อนนะสมชาย
อ๋อเหรอผมก็ไม่รู้
ของสมชายเอาสมของมาก่อนแล้วนี่เป็นบริษัทเพื่อนอีก
เดี๋ยวก่อนดิผมทำมาก่อนผมก็ทำแบบนี้ไม่เห็นเคยมีปัญหาเลย
โอ้ไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพูดให้เธอฟังนะอ่ะเธอฟังเลย
อ้าวผมฟังครับ
การที่เธอเนี่ยนะเอาของมาก่อนนี่ก็ผิดแล้วข้อที่สองอะไรอีกไหมเธอไปเอาของที่เป็นผลประโยชน์ทับซ้อนน่ะเพื่อนฝูงญาติเนี่ยมันใช้ได้เหรอถ้าของไม่ดีใครจะกล้าตรวจเธอตรวจเองเธอก็บอกว่าดีถูกไหมเพราะมันเป็นของเพื่อนไงมันเอามาแล้วไงเนี่ยเห็นไหมผลประโยชน์มันทับซ้อนกันซึ่งผลประโยชน์ทับซ้อนกันเนี่ยมันนำมาซึ่งความทุจริตนะผิดจรรยาบรรณผิดทั้งระเบียบกฎเกณฑ์เนี่ย ผิดความผิดเนี่ยอาญากับแพ่งรวมกันเลยนะ พี่ก็ไม่เข้าใจโตๆกันแล้วเนี่ย
ไม่ผมแก้ยังไงอะครับ
ก็ไม่รู้แหละอย่างเงี้ยพี่รับไม่ได้นะรับไม่ได้เลยทำอะไรงานหลวงมันโอเครวดเร็วแต่มันก็ไม่จำเป็นต้องผิดระเบียบผิดจรรยาบรรณในการปฏิบัติงานด้วยนะเธอ ถูกไหม และผลประโยชน์ดันทับซ้อนกันอีกอย่างที่พี่บอกอ่ะของไม่ดีเธออาจจะตรวจเป็นของดีก็ได้เพราะมันเป็นของเครือญาติพี่น้องอะไรของเธอเนี่ยมันใช่เหรอ เนี่ยไม่รู้แหละอันนี้พี่รับไม่ได้พี่ไม่อนุมัตินะ ไปจัดการมาให้เรียบร้อย
ได้ได้นะ
แล้วเนี่ยจะจัดการยังไงก็แล้วแต่นะแต่พี่ไม่เซ็นนะบอกกันก่อนแล้วถ้าเกิดกรณีอย่างนี้พี่ไม่ไม่ไม่โอเคนะเรื่องต้องตั้งกรรมการสอบกันเลยพี่บอกตรงๆนะนี่เตือนกันไว้ก่อนเลยนะ
อืมนะผมขอโทษผมไม่ได้เจตนาเพราะว่าหวังดีกับน้องเขา
ก็นี่ไงพี่บอกแล้วทำมารวดเร็วถูกต้องถูกไหม เอออ่ะพี่รับไม่ได้หรอกเอากลับไป
มันนะผม นะผมก็จอบคืนแล้วกัน
อืม ไม่รู้อ่ะ
ขอโทษทีครับขอบคุณมากครับ
อืม วันๆมีแต่หาเรื่องแล้วมีเรื่องอื่นอีกป่ะเนี่ย อืม
ไปแล้ว
อืม อืม
มิ้นพี่ขอโทษทีพี่ต้องขอเปลี่ยนจอก่อนนะ
ทำไมอะคะพี่ตั้มมันมีปัญหาอะไรเหรอคะ
เพราะว่า ก็มีนั่นหน่อยแต่พี่คงแก้ไขอยู่แต่ต้องเอาจอนี้กลับไปก่อนนะเพราะว่ามันมีปัญหา
อืม
ตัวพี่เอง
อ๋อเสียเสียดายอะอุตส่าห์ได้จอง
<laughs> อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไม่เป็นไรเอานี้แทนก่อนเดี๋ยวอีกแก้ไขปัญหาแป๊บนึงครับ
ได้ค่ะ
ขอเปลี่ยนนะอนุญาตครับ
ค่ะ
จรรยาบรรณต่อการปฏิบัติงาน จะต้องปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต และไม่แสวงหาผลประโยชน์ และพึงรักษาและใช้ทรัพยากรอันถือเป็นทรัพย์สินของสำนักหอสมุดกลาง อย่างประหยัด คุ้มค่า ระมัดระวัง ไม่ให้สิ้นเปลือง เสียหายหรือสูญหาย และพึงระมัดระวังดูแลทรัพย์สินของสำนักหอสมุดกลาง เยี่ยงวิญญูชนจะพึงปฏิบัติต่อทรัพย์สินของตนเอง